ส่วนความคืบหน้าการพิจารณาการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะอย่างอดีตประธานวุฒิสภา
ค่ะ
แล้วก็ประธานรัฐสภาค่ะวันนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็มีการนัดประชุมวาระพิเศษนะคะเพื่อที่จะฟังการแถลงปิดคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาโดยยังไม่มีการกำหนดกรอบระยะเวลาในการประชุมค่ะโดยนายแพทย์เจตศิระธรานนท์นะคะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนชระบุนะคะว่าที่ประชุมวิปสนชนั้นยังไม่มีการกำหนดกรอบระยะเวลาในการแถลงปิดสำนวนคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภารวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยเบื้องต้นค่ะอาจยืดหยุ่นกรอบระยะเวลาซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ผู้กล่าวหาจะเป็นผู้แถลงปิดคดีก่อนนะคะจากนั้นจะเป็นการแถลงของผู้ถูกกล่าวหาค่ะ ส่วนการลงมติถอดถอนอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งสามสำนวนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมจะเป็นการลงคะแนนในทางลับตามข้อบังคับการประชุมคาดว่าก็จะใช้เวลาไม่เกิน สาม ชั่วโมงแล้วก็ไม่หนักใจกับกระแสข่าวการล็อบบี้การลงมติเพราะว่าสนช.นั้นทำตามหน้าที่ค่ะ ทางนี้นายแพทย์ขออภัยค่ะทั้งนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัยนะคะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีคำสั่งนัดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.เป็นพิเศษในวันนี้นะคะเวลา สิบนาฬิกาเพื่อรับฟังคำแถลงปิดสำนวนด้วยวาจาของปปช.ผู้กล่าวหาแล้วก็นายนิคมรวมถึงนายสมศักดิ์ในคดีถอดถอนออกจากตำแหน่งซึ่งล่าสุดนะคะนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะมาแถลงปิดคดีด้วยตนเองส่วนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการแถลงปิดคดีค่ะ ทางนี้ทางด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นได้ฝากไปถึงคณะรัฐมนตรีนะคะชี้แจงสังคมด้วยกรณีสนชนั้นดำเนินกระบวนการถอดถอนนักการเมืองว่าเรื่องนี้เป็นการตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ภาวะผู้นำของนักการเมืองในอดีตค่ะ